รูปแบบของวันจันทร์ที่เขาจะเกิดที่ผมประเมินจากแรง ของแรงซื้อแรงขายในแท่งเทียนวันศุกร์เนี่ยที่เขาปิดมาเนี่ยมีผลให้วันจันทร์รูปแบบของวันจันทร์เขาอาจจะเกิดในรูปแบบ อาจจะมีการย้อนขึ้นไป เปิดตลาดมาตอนเช้าวันจันทร์เลยอาจจะมีการย้อนขึ้นไปก่อน แล้วก็ ตลาดอเมริกาอาจจะทุบลงมาต่อเนื่องได้ แล้วก็อาจจะลงต่อวันอังคารก็อาจจะลงต่อถ้าเขาทำ pattern นี้ อีกรูปแบบหนึ่งวันจันทร์อาจจะจบ เป็น doji เขียว มีไส้ข้างล่างแล้วก็มีไส้ข้างบน ซึ่งอาจจะไม่เคลียร์ high นี้ด้วย นี่ถ้าเป็นแบบนี้มันคือสัญญาณบอกว่าเขาอาจจะลงได้อีกไม่ไกล อาจจะมีแรงเทขายลงมาอีก เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ ผมอัปเดตตั้งแต่วันอาทิตย์ที่โพสต์คลิปลงไปอัปเดตว่าเอ้ยแนวทางของอารมณ์ของแท่งเทียนที่ผมอ่านไปเนี่ย เมื่อวันศุกร์เขาปิดแท่งแบบไหน เป็นแดงใช่ไหม แล้วถ้าวันจันทร์ปิดเป็นผมให้2มุมมองคือ2แบบว่า ถ้าเขาดีดขึ้นไป ก่อนแล้วก็ทุบมาตลาดอเมริกา ถ้าปิดเป็นแดงอันนี้เขาจะลงต่อเนื่องไปเลย นะครับ แต่ถ้าเขาปิดเป็นเขียวหรือปิดเป็นโดจิเขียว นะครับ มีโอกาสจะเป็นยังไง มันจะเป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ย แน่นอนว่าเขาพักฐาน มีโอกาสลงต่อได้อีกไม่ไกล นะครับ วันอังคารจะลงต่อ แล้วก็วันพุธมาลงต่อ ก็ยังเป็นในรูปแบบที่เราอ่านในรูปแบบของอารมณ์แท่งเทียนกันอยู่ มันจวนจะจบการพักฐานได้หรือยัง อันนี้เราต้อง ใช้ทฤษฎี Elliott Wave นะครับ เข้ามาประเมินต่อ นะครับว่ามันจะจบได้หรือยังนะครับ ส่วนอารมณ์แท่งเทียนน่ะ ตอนนี้ ถ้าเราอ่านอารมณ์ของแท่งเทียนมาก็คือ มันจะเป็นเทรนขาลงอยู่ ถึงมันจะเบรกเขียวก็จริง แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าแทบจะใกล้เคียงกันแล้วนะ มันก็อาจจะมีโมเมนตัมที่กำลังจะบอกว่าเฮ้ย มันจะจบการพักฐานแล้วไง นะครับ ด้วยผมเห็นสัญญาตรงนี้ที่ขึ้นไปไม่เคลียร์ก็จริง แต่มัน ไปเล่นรอบตรงนี้อยู่หนึ่งรอบแล้วนะ และตอนนี้ก็เทลงมา ลุ้นต่อว่าเขาจะเคลียร์ไส้ได้ไหม ถ้าเคลียร์ไส้ไม่ได้ เราจะมองเป็นหน้า buy ทันที
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ